สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTL มื้อนี้มาในเมนูปลาอีกแล้ว มีปลาจุ่มกับผักเนาะมื้อนี้มา นี่ เราก็ใส่หม้อแล้วก็เตาถ่าน <laughs> มีสองเมนูมื้อนี้ ก็สิมีเมนู อันนี้คือขาดบ่ได้เลยเมนูของน้องปิ่น มื้อนี้คิดยาก คิดยากก็เลยไปซื้ออันกุ้งมาตำ เบิ่งโลดนี่หน้าตา ตำบักหุ่งใส่กุ้ง อันนี้กุ้งปูลวกสุกแล้วเนาะ เฮ็ดสุกเรียบร้อยแล้ว มีสองเมนูมื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นข้าวปุ้นเฮานี่ ผักกาดน้อย ผักกาดบ้าน มีผักบุ้ง ผักกาดขาว ผักกับเนาะ มื้อนี้มีสองเมนู อยากบ่คือกัน <laughs> มื้อนี้ผัวอยากกินไอ้ปลาจุ่ม น้องปิ่นอยากกินตำ ก็เลยเฮ็ดตำกับข้าวปุ้น ลวกข้าวปุ้นเจ้าของ อันนี้หม้อปลาจุ่มเอาผักลงแล้วเนาะ น้ำกำลังเดือด เดี๋ยวมากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
เจอกับช่องแม่ปิ่นน้องTL
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้ได้ปลาจุ่ม
มื้อนี้ยิ้มกัน
มื้อนี้ยิ้มก่อน <laughs> พี่น้องท้วงว่าคือหน้าบูดแท้ บ่ค่อยมีโมเมนต์แบบนี้เนาะ กินข้าวครอบครัว พี่น้องก็เลยว่าถ่ายให้เบิ่งแหน่ นี่ มื้อนี้เฮากินข้าวครอบครัว
ปลาจุ่มครับ ปลาจุ่ม
ปลาจุ่มคือเก่า มื้อนี้อยากบ่คือกัน มื้อนี้เจ้าของอยาก
ปลาจุ่ม
ปลาจุ่ม เมียอยากตำบักหุ่งมื้อนี้ อยากบ่คือกันก็เลยเฮ็ดสองเมนู
อยากกินปูม้าสด
บ่ ปูม้าสดกินบ่ได้เด็กน้อย
นี่แหละ
มา มากินข้าวนำกัน บัดนี้กินข้าวแลงนำกัน มาแม่อีหล่า เฮ้ เอิ้นป้ากับลุงกินข้าวพร้อม
ป้ากับลุงมากินข้าวนำกันเด้อ
ข้าวปุ้นเฮาคือเก่านี่เนาะ กินตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นเฮาคือเก่า
อร่อยฝีมือแม่
บ่ โอ้ย ฮู้จักยองกินตัวนี้
โตมาก ปูมันคือบ่ไข่อ่ะ ปูมันคือบ่ไข่
ปูบ่ให้ มันปักกับลุงกินข้าวพร้อม
ตักกับลุงมากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ตำมะฮุ่ง ยากบ่คือกันมื้อนี้ ก็เลยได้สองเมนูซะ
ของแม่น่ากิน
ฟังแล้วไหม แต่ชิมมึงด้วย
แซ่บ
สู้มาเนี่ย
สุกไปแล้ว
อุ้ยแม่มึงดิแม่ได้โต
แต่ว่าชิมตรงนี้
พี่น้องว่าให้คือหน้าเบื้องค่ะ
อืม
ไอ้ยิ้มยิ้ม
หลายแนวครับ เลือกเมื่อย
แม่แม่ก็ไม่โต
โตมีแต่กระดองมันหรอ มีแต่เปลือกมัน
ไม่เปลือก
กินกับข้าวปุ้น มีผักกาดน้อยพร้อมกินกับตำมะฮุ่งน่ะ มีข้าวปุ้นมีผักกาดน้อย
แม่มึงดิ
มีผักหลายอย่างเลยมื้อนี้
เรากินอันนี้มันแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
ค่ะ
อืม แซ่บ
ใส่กุ้งพร้อมคึดอยาก
แล้วก็สุดยอด
มื้อใดคึดอยาก กินแซ่บแท้เด้อ เมื่อคืนนี้3 ทุ่มลุกมาตำข้าวปุ้นเสย
แล้วก็
ดีแต่มีข้าวปุ้นแห้งติดเฮือนจังซี่แหละเนาะ
แอบเบิ่งจอบแม่อยู่หน้าประตูอยู่
<laughs> บ่
น้ำลายแตก้หิวแท้
โอ
จนเจ็บท้องท้องห้องเลยอ่ะ
TL กินอะไร
กินนี่
ควัน
ไหนลูก
เป็นเส้นข้าวปุ้น
อร่อยบ่
ควันอูดควันอูด
โอ
ทานบ่มีเขาเอาฟืน้ใส่ครับ
เอาไม่ใส่
ท่านไปหาซื้ออ้อมบ้านห่นองพอกบ่มี
นี
ท่านอึดเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเขาเจ้าเกี่ยวข้าว
เขามีอัน
เขาก็เลยบ่ค่อยมีถ่าน
ไปกับลุงเบิ่งเส้นนะ
เฮาสิศึกษาอัน เตาเผาอันถังแดงอะนะ
นี่เบิ่งเส้นไปกับลุง
เดี๋ยวเราสิศึกษาเบิ่ง ว่าไม้ ยางเราก็มีเนาะ <laughs> หลายเติบเลยนี่เนาะ
โอ้ไม่อหย่างวะ
แต่ว่ามันสิเป็นบ่ล่ะฮะ
ควันเหรอวะ ไม่พระเหลียดเลยไม่หยางเลย
แม่น
บ่
ไม่หยางเลยเนี่ยฟันเนี่ย
มันสิเป็นถ่านบ่ฮึไม้ยาง
เป็น
เป็นเนาะ
เขาจะดีเผาอยู่ตะเกีย
อืม ว่าเราสิศึกษาหาถังแดงมา ใส่แล้วเบิ่งเนาะ ถอนยัดเข้าไป โอ้ยใส่แผ่นมื้อนี้
แล้ววะ
กับยายสอนได้บ่ฮอดครึ่งดอก
อืม
<laughs> ได้บ่ฮอดครึ่ง
มาเห็นไปก่อนผมบ่มีทานขาจักหน่อย
ไปกับลุงไม่กินของน้ำกัน
ปลากับลุงกินข้าว
บ้าปลากระบุง
ใช่นะ
พาลุงกินข้าวเด้อนะ บรรยากาศชมดาวมื้อนี้
ว่า
ชมอีเกิ้ง
ห้องนอนเราสิเป็นประตู สองอันคือของโตนั่นล่ะ ที่แรกว่าสิเฮ็ดประตูอันเดียวแต่ทางหน้า เพิ่นว่าฮ้วยเจาะอีกแหน่มา
เฮ็ดสองห้องบ่
บ่
ห้องเดียว
เป็นห้องโล่งยาวเลย
อ๋อเฮ็ดสองฝั่งนั่นนี่
แม่น
เฮ็ดสองฝั่งบ่หรือเฮ็ดติดกัน
เจาะมองเขา
กินลมชมวิวอยู่โคกหนองนาเฮานี่บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำแล้ว <laughs> บ่แลงแล้วมืดแล้ว มี ดาวมีเดือนพร้อม
ใช่ละมั้ง
บรรยากาศอยู่โคกหนองนา กลางคืนก็สิประมาณนี้เงียบ อยู่โทกอยู่ท่าเงียบนะโอ้ยป่า เต็มเลยอันนี้ ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ ปลาขึ้นมากินแมง เทิงปลาน้อยปลาใหญ่ขึ้นมากินแมงเดี๋ยวซูมเข้าไปเห็นบ่เนาะ พูดน่ะ อันนี้เป็นสระวงกลมเนาะสระใหญ่เปิดไอ้ไฟให้มันให้แมงลงมาให้ปลาได้กิน ปลาคือขึ้นมาหลายแทนี้ โคกหนองนา เสียงเขียดฮ้องแจ๊ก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  แนวกินแรงแซ่บบ่
แซ่บ
บ่ มื้อนี้ได้ปลาจุ่มกับไอ้ตำ ได้กินตำยากบ่คือกัน <laughs> ก็เลยได้ตำกับเป็นได้ปลาจุ่มนะ
<laughs> แม่น
ฝีมือแม่แซ่บอยู่บ่
<coughs> แซ่บ
แซ่บ
แต่ว่ากุ้งอันนั้นมันมีสีดำๆแล้วเรากินแล้วแบบเปรี้ยวเปรี้ยวอะแม่
บ่แล้วก็ต้องดึงออก มักกินปูม้าบ่น้องTL
แม่น
มักกินปูม้าเพิ่นอยากกินหอยแครงเพิ่นจ่มอยากกินหอยแครงหลายมื้อแล้วเดี๋ยวน้องปิ่นสิพาเอาไปซื้อหอยแครง
ตอนนั้นไปตลาดเราได้กินหอยจูบ
บ่ <laughs> อยากกินหอยแครงเอาไปฮอดตลาดมันบ่งามอะนะก็เลยบ่ได้ซื้อก็เลยได้ห
<laughs> จู
อยนามา
บ <laughs> ได้หอยจูบ
บ่แม่นหอยจุ๊บหอยนา
อืม
ได้หอยนามามื้อนี้ก็กินข้าวครอบครัว
หอยนาหาอยู่หม้องนาที่เกี่ยวข้าว
ว่าหอยนาอยู่บ้านน้องปิ้นน่ะหลายหลายเด้ออยู่ใน นาแม่นะ ตอนนั้นน้องปิ้นไปเก็บเนาะบักหลาย หอยนานี่เด้บ่แม่นหอยเชอรี่เด้เอามาต้มใส่อันใบ
เหรอ
ส้มป่อยหรือว่าบ้านน้องปิ้นเอิ้นส้มป่อนเนาะอยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นส้มป่อย
แม่ หอยเชอรี่ละหลายหลายเลยไปตามหาทั่วประเทศก็มี
บ่
ขนาดเราไปเบิ่งใน Google ยังมีเลย
บ่ ไอ้ม่องอันนั้นเด้ม่องเราไปเก็บ
เต็ม
มองเอาไปเก็บอยู่ไฮ่นาตอนนั้นเอามาปล่อยเนาะ
แต่ว่ามันอยู่หลังบ้าน
บ่
แล้วเราอยากไปเก็บอีกมาก มันสนุกดีแม่
เออเดี๋ยวให้เขาเจ้าเกี่ยวเข้าอหย่างเขาเจ้าเกี่ยวแล้วแล้วเดี๋ยวนี้
มันสนุก
เดี๋ยวค่อยไปเก็บมาปล่อย
แม่
ป้ากับลุงได้หยังกินข้าวเนาะถามป้ากับลุงดู
ป้ากับลุงได้ยังกินข้าวนอ
<laughs> อีลาได้ปลาจุ่มกับตำมะฮุ่ง
และกะไข่เจียว
ไข่เจียวยังไงบ่มี <laughs> คิดตัวป้ากับลุงแล้ว เอามาฝากป้ากับลุงกัน
อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปิ่นน้องTL
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแม่ปิ่นน้องTLหน่อยเด้อ
ส
สบายด
วัสดี
ี
บาย